สวัสดีครับ
พี่สาว
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไปนำกันไปนำกันหมด
อยู่ ที่บ้านพ่อยุทธครับวันนี้ มากินดอง
ไปนำกันเบิดซุคน
งานแต่งลูกชายพ่อยุทธครับ เอาแรงๆนี่ แม่ มาพ่ออดีตแดนเซอร์
ครับ
สาวน้อยแม่นบ่นี่
จ้ะ
อยู่วงใดมาแหน่ครับ
อยู่บัวริมบึงอยู่สาวน้อยอยู่ ตะกี้เพิ่นมีหลายคณะเด้บ้านแพงเนาะ
ครับ
อยู่เบิดแต่ซุวง อยู่เบิดซุวง
อยู่ตั้งแต่สมัยค่าตัวเท่าไหร่ก็
ตั้ง 50 บาท
50 บาท
แม่50 บาท
50 บาทมาอยู่80
ตะกี้ยังก็ไอ้บิวตี้แดนเซอร์ตะกี้เพิ่นเอาแต่ผู้หญิงแท้บ่
แม่นจ้ะ
เอาแต่ผู้หญิงแท้
แล้วยิ่งแถบว่าเอาผู้ชายเด้
บ่เอาผู้ชาย
มา
กระเทยก็บ่เอากระเทยผมยาวก็บ่เอาเด้
กระเทยก็บ่เอา
ผมยาวก็บ่เอา
บ่
นั่นก็แม่นแดนเซอร์ตะกี้
น่ะอันนี้ก็แม่นแม่แดนเซอร์แหม่เบิดบ้านตอนนี้
นี่ผู้ แม่น เบิดอยู่เฮียนมีสี่คน
อืมเย้น้องนี่บ่แม่
แม่นจ้ะ ไปนำกันเบิด
โทษเด้อตอนนี้แม่อายุเท่าใด
53
53
บ้านแล้วออกมา
แสดงว่าแต่สมัยไปนำไอ้วงนี่จักปีตอนนั้น
ครับ ครับ
ไม่ต้องละปาดหน่อย
จบป .6
อายุ จบป.6 เป็นสาวน้อยนี่ไปเลยสาวส่ำน้อย
จ้ะไปเลยบ่มีการเรียนต่อได้สมัยตะกี้ ผู้ใดมีเงินจังไดลูกเรียนต่อ
อืม ครับ
ไม่ต้องครับ
ถ้าผู้ใด
เมียหน่อยนึง
บ่มีเงินก็บ่ให้เรียนต่อคือไปเป็นหางเคียงอย่างเดียว
เพราะว่า
อยู่บ้าน
ถือว่าเป็นอาชีพประจำหมู่บ้านหน้าทงหนึ่งว่าเถาะ
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้อันตะกี้แม่ มันต้องไปตลอดฤดูกาลที่ว่าเฮ็ดฮอดยามเฮ็ดนาก็ต้องกลับมาเฮ็ดนาติหมอร้องหมอลำ
ก็ไปคือแบบนี้เลย
ต่อไปก็จังแดนเซอร์ทุก
โอ
จ้ะ
คนแหละ
ไปแบบนี้เลย
้ นอกจากพักวงปิดฤดูกาลนี่ล่ะติ
จ้ะ
แม่นอกจากบ่มีงานนอกจากหยุดพัก
ไปแต่ว่าไปตะกี้มันลำบากมันบ่คือซุมื้อนี้เด้
รถสองแถวบ่ได้ตะกี้ไปล่ำแม่น
เออเออ
ตะกี้มันลำบาก
อ
รถสองแถวรถือีเขียวพออยู่ตะกี้
ม
นั่งรถสองแถว
แม่นรถสองแถวอันที่ว่าสองแถวรับจ้าง
อืม
อันรถบัสอันหมู่คันแดงๆสมัยตะกี้นะ
อัน
รถพัดลมน่ะ
อ๋อรถพัดลม
รถพัดลม
จ้ะ
พัดลมน่ะ24หน้าต่าง
จ้ะขี่ซ้อนกันไปจั่งซั้นล่ะยัดไปเทิงหมอลำเทิงหางเคียง
เออ
ซ้อน
นี่แม่ฟู
สุดแต่สมัยตะกี้สุดแดนเซอร์นี่บ่ได้ วูบวาบจังซี่บ่แม่
บ่จ้ะ
บ่ได้เน้นขนนกแบบใดตะกี้
นุ่งชุดอันเขาเอิ้นชุดอิหยังชุดว่ายน้ำติ
ชุดว่ายน้ำจ้ะ
เออ
วันพีซทูพีซ
บิกินี่
บิกินี่มันจังบ่
จ้ะนุ่งแต่แบบนั้น
โอ
กระโปรงก็น้อย
้
อืม
นุ่งลำบากบักคักเด้พ่อใหญ่การเลาสิบังคับนุ่งเลยเด้
อืม
พวกมันได้กระไดใส่แม่นแล้ววะ
เจ้า เจ้าบ่นุ่งบ่ได้
จ้ะ
เจ้าต้องนุ่ง อยากอายเจ้าก็ต้องได้นุ่งต้องถืกไม้กับแก้บพ่อใหญ่การ
เออ
เลาบังคับให้นุ่งเลย
นี่ พอสงกรานต์แล้วอั่นเล่นบักกับแก๊บเนาะ
จ้ะ
ระวังมือได้หลงเอ้ยจอง
หนูเอ้ยหนู
ได้แผลเด้
บ่นุ่งบ่ได้เจ้าต้องนุ่งให้ได้
ครับ
ถึงบ้านงาน ก่อนสิเข้าบ้านงานนี่ก็ต้อง
ย้ายหน่อย
ลุกขึ้นหวีผมทาแป้ง
บัดนี้ อีแม่ เฮ็ดฮอดจนอายุจักปีจังวางมือจาก
แกะไหมแกะไหม
ไอ้การเป็นแดนเซอร์ ซาวบ่ซาวกว่าบ่
ก็สิ ประมาณนี้ล่ะ
อืม บอสโจเขามาไปตอน
ตะกี้กันบ่สวยอีหลีบ่ได้
แม่
ตะกี้บอสโจซุ่มบอสโจนี่เป็นเล็กน้อย
เล็กน้อยแม่นบ่
จ้า
นี่น้อยๆคือเพิ่นเนี่ย
เป็นจ้าเป็นซ้ำนี่หมู่เมียไป
อืม
ดีแล้วเราใส่บิกินี่พร้อมพุ่นน่ะ
ไปใส่แต่จังซั่น
บอสโจยังน้อยๆจำนี่แต่ที่
เป็นน้อยๆหมู่อำนาจหมู่โจหมู่
เอาเสียงบ่แม่
สิ
อืม
น้อย
อื
น้อยๆหนึ่งไป
ม
โอ้ เอา กินไปว่าหันเอา
ถือว่า วิวัฒนาการของวงการหมอลองหมอลำเฮามาได้ไกลเนาะครับแม่เนาะ
แล้วบัดนี้ตอนนั้นตอนเป็นแม่อ้อนไปอีกคือเก่าได้บัดนี้
อ๋อ
คณะใหม่
บัดนี้เพราะว่า มา
ลงจาก
ผู้เจ้าบ่ออกแต่สมัยผู้เจ้ายางรถกลกันไปขึ้นรถบันย่าง
เออเออเอากันนะเอากันนะ
ตะกี้
บ่มีรถ
บ่มี
ไปขึ้นรถโดยสารอยู่บ้านย่างพุ่นเด้อไปบัน
รถ ไปบันแพงขึ้นรถมันสิมีโกสุมบันไฟเนาะ
โกจุมบ้านไผ
ขึ้นรถย่างไปขึ้นรถเอา
ยางลงห้วยผ้าห้วยผ้าน้ำไป
ดินทรายหลายๆซะแล้วโอ้ยลำบากค่ะ
สิตาย
การอันค่าตัวก็ถึกๆแต่ว่าก็ได้หลายคักได้น่ะ
อืม อืม
คือว่าได้หลายคัก
สมัยตะกี้รับจ้างดำให้ดำหน้ามือจักบาทตะกี้ ช่วงนั้นช่วงเฮาแดนเซอร์50 บาท
จักกับบ่ใครหมู่แม่
ส่วนมากลงแขกกันเนาะหมู่เพิ่นไปเฮ็ด
บ่มีรับจ้างก็มีแต่ซอยกัน
มันบ่ อืม นี่นะพี่น้อง เพิ่นบอกความเก่าความหลัง
มีสี่คนไปเบิด
เป็นแดนเซอร์เบิดโอ้พอไส้ได้บัดพอไส้ไปเป็นแบบคอนวอยไปหยังไป
ใส่มีแต่ความร้อย
อ๋อ
คนว่าตะกี้หางเครื่อง
ดาราสองจะมาแล้ว
ที่แรกบ่มีเด้ เขาเจ้าบ่เอา
มามาเด็กๆมาทั้งพี่ โอ้ย
บ่มีหางเครื่องผู้ชายเด้แต่
หางเครื่องผู้ชายบ่มีมีแต่ผู้หญิงล้วน
มาแม่
ๆไอ้
รุ่นแรก
ดาราจังกำลังถาม
รุ่นมวยไอ้งอกนี่บ่
ไอ้ผู้ชายรุ่นแรกแม่
แม่นมวยเขาบ่
สวัสดีครับโอ้ยดาราซ่อง พ่อหวัง
ที่
นั่งนั่งนั่ง
ผู้ชายรุ่นแรกเขาบ่งอก
อันนี้ แม่ต้อมเนาะนี่ ได้ยินแต่ชื่อแต่เสียง
เป็นตะวันแท้
ตรงดิ่งมาจากกรุงเทพนะครับ
เล่าสมบูรณ์ขึ้นกว่าเก่า
บ่รู้เขาหิวกับตา
แม่ออกคำเฮา
เล่าว่าท่านได้สมบูรณ์ไปนี่
ก็ฮอดบ่รู้จักเพิ่น
แม่นแสดงว่าอยู่เสอยู่เย็นกินดีกินแซ่บ ก็เลยสมบูรณ์
เออ
สมบูรณ์ตั้งตัว8โลคุณ
อืม
ปีก่อนบ่ท่านได้
เหรอ
ปีก่อนบ่ท่านได้มีสิทธิ์มีหนังปานนี้ไปว่ากันอยุ่กรุงเทพแล้วมาดู ทุกงาน
เออ
ปีนี้แสดงว่าอยู่อิ่มกินเต็มคน
อยู่สาวน้ำสาวหน่อยแต่บ่โจมีผู้ติดตาม 3,000หุ่น
เออ นี่
นี่ล่ะเขาว่าคนมีอันจะกิน
อ่า
คนมีอันจะกิน
อันตะกี้กันนี่ด้วยดาราช่องบอสโจจนแต่ทั่วลงนั่นนะดุกเมียน้อย100 โลอ่ะ
เมียน้อยร้อย
นี่ว่ะนี่ว่ะ
สายยาเมียน้อย
ร้อยโล
ฉายาเมียน้อยบอสโจ
บอสแหลม
อ๋อไม่ครับ
มีแหละ
บอสโจเอาไปเฮ็ดคอนเทนต์จนทั่วลงพี่
คอนเทนต์
FC บ้าบอว่ารู้เรื่องกับมันด่าหาว่าเขาไปญาติไม่ยี่นุ่ย
เออ
ว้าย
เพราะว่า
น่ะมันน้องกูเด้อสะดอก
FC
เพราะว่าสเปคอันพ่อใหญ่แหลมมักแน่เนี่ย
ด่า จนทั่วลงเขาจนทำว่าบอสโจเคลียร์ให้พี่แม่สะดอกว่าพี่จะเครียดสะดอกเอาตั้งฉายาเมียน้อย100 โลมีภาพเป็นแต่เมียน้อย100 โลนั่นน่ะ
ใช่จะเฮ็ดเอาเองว่า
ฉายาเมียน้อยร้อย
เออยายภาพเอิ้นฉายาที่เท่าทุกมือนี่
การเดียวเลย
เอาพี่น้องฟังถึง
มวนมวน
ประวัติ แดนเซอร์รุ่นแรก แล้วก็ฟังถึง FC สาวน้อยเฮาตั้งแต่รุ่นแรกๆ ตั้งแต่สมัยสาวน้อยมีผู้ติดตาม 3,000 จนเท่า 2 ล้านกว่า แล้วก็มาเป็น FC อีหลาน้อย
เฮ็ดคอนเทนต์กันเนาะ
อีลอยอีแล่อีตุย
เออ
อีลอย อีแล่อีตุยอีหยังแน่นี่แหละซุ่ม
ยังน้ำกันเบิดบ่เนี่ย
อยู่คนละบ้าน
โอ้
จ้ะซุ่มนั่น
จะว่านอนสอนอะไร
เขาจะอยู่บ้านแพงบ่ว่า
หาแล้วกินข้าวเขาข่อยกับบ้านกินข่อยล้อเจ้าก็ข่อยยายวัง
ที่แม่นอยู่โคกว่าที่มากิน
ตะกี้หางเคียง
ข่อยก็ว่า
ป้า
มัน20คนนี่ล่ะหางเคียง
ไม่ได้พ่อกันโดนแล้ว
ป้าแม่
นี่ล่ะ
มันจะกี่
นอนนี่
ร้อยเดียว
นี่นี่
มาฮอดผมก็ซัดเบิดจานหนึงกับข้าวนอน
เปิด ซอย
แม่นอยู่เอากินรอดกิน
ตามกินได้
หางเคียงประมาณ
กินได้กินโลดโอเค
20นี่
หางเครื่อง 20
ครับมันร้อยเลือดเลย
นี่ได้อยู่ตัว
ไอ้บิวอัน
สุดนี่นุ่งแต่สุดเก่า
มีลงไปลากหมอไหมแม่
อ่า
ฝนตกฟ้าห้องก็มีอยู่หั่นล่ะ
ขนนกขนนิกบ่มีจังซี่เห็นบ่
มีคน
แต่จุด
มันจะกี่บ่มีคนมีแต่สุดใบน้ำ
ชุดใบน้ำ
ออกตัวห้องนุ่งสุดลายน้ำเลยล้นล้น
มีแต่สุดใบน้ำแบบแต่ตะกี้เพิ่นไปหาสูตรเขากินมีแต่สูตรปก
ว
สูตรนั่นสูตรนี่เรามันไม่มีคนเด้
เออ
อาจารย์
ชุดลายน้ำก็ล้นล้นเลยเดี๋ยว
ชุดใบน้ำการล้นๆเลย
บ่มีหยังกินนี่เนาะ
เออ
ถุงน่องกับบ่มีถุงสเปรย์คือซุมือเด้
เออ
แล้วก็คันลงทุ่งนอกตะกี้มันอะไร25 บาทเนาะ
แม่นถุงน่องกันถุงเดียวอ่ะบ่มีฮอดบ่ขาวผู้ดำกะดำผู้ใบดำนั่นฮอดบ่มีแป้งอันนี้นั่นใช่ใช่
ใส่แป้งครับอันละ15 บาท
แม่น
ว่ามืออยู่หน้ามืออยู่เถียงหน้าพอหยุดไหมพอหวังว่าฟังครับหมอจะไล่เนี่ยไปเมฟเอาข้างเกยเวทีมันนี่มาซักว่าวจะขวางมันเนี่ยว่าซั่นแดนเซอร์แม่นี่ดีหลง
แม่น
นี่แล้วรุ่น
แม่นดีดี
เอาจนแล้วหมดแล้วซุมนี้พากัน
ที่กับซองซุ่ม
หมู่นี่พากัน
ยอด
โทกขาลงหลบปังแล้วแล่นไปมาเลยโอ้ย
แล้วเบิ่งอันเนาะ
มันตะกี้มัน
เข้าไปตะกี้เนาะ
แนวไปที่มันเป็นห่านน้ำวัดเนาะ
ครับ เขาซองเดี๋ยวมัน
ฮะ
มันซองหาซอง
มันซองมันจอบซองน้ำหู้น้ำหยังสอดน้ำข้างมันเอามือง่ายเอากระไกเบิ่งเท่าเดียว
แนวหางเคียงสมัยตะกี้เท่ามันหมักง่ายเนาะ
แม่น
มันเป็นแบบอันสองคมแบบจังไดล่ะ
มันแบบว่า
อีหยังเลย
แม่นอยู่กินง่าย ๆ แบบมันบ่ใครมีล้อมมิชีคือซุมือนี้
เออเออ
พากระพาพากระพาน้ำวัดน้ำคณะกรรมการเอามาให้
เขียวล้อม
ผ้าเขียวกันหาลำบ้านกับบ่มี
ห้าลังบ้านกับ
วิกก็เป็นวิกหมอลำเนาะวิกวัดน้ำ
แม่น
เออเออ
มีเวที
แม่นบ่
เอาพี่น้องเรื่องนี้เด็กนี่นี่กินข้าวกินน้ำให้เพิ่นกินก่อนสิมีEP ต่อไปได้แนวสิเว้ากันแล้วบัดนี้เอาเปิดหัวโจงหัวคลิปนี้ก่อนมื้อนี้
สัมภาษณ์แดนเซอร์เขา
เบิดมือหัวตะได้ถ่ายคลิปแรกนี่มาเปิดใจแดนเซอร์รุ่นแรกของวงการหมอลำสาวน้อยวงการบ้านแพงเฮาเนาะครับบ่ว่าสิเป็นบัวริมบึงเนาะ
แม่น
สาวน้อยเพชรบ้านแพงบัวริมบึงอะไรนั่นเนี่ยล่ะ
หางเครื่องว่า
เมฆลา
ว่ามันแทบเบิดบ้านนี่อยู่นี่
อ่า
หางเครื่อง
เอามื้อนี้ที่ได้มาหาเปิดเด้อบัดสิเศร้า
ย่างไปคุ้มเลยกับมีแต่หางเครื่อง แต่ว่าจำเพิ่นได้แน่บ่ใครได้แน่เพิ่นจะจำได้แนวหลายคนเนาะก็บ่ใครสังเกตเพิ่นพันรู้จักผมนะ
ครับครับ
จำเลยบ่พอเนาะจำเลยพ่อครับใครเอาข้าแน่บ่ใครสังเกตเพิ่นบ่ฟังโอ้จังจำได้
เอาคลิปต่อไปสิมาถามว่าระหว่างอาจารย์นักดนตรีกับสาวแดนเซอร์หางเครื่องเป็นจังไดคือได้กันคือได้มาถามในคลิปต่อไป เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ